สวัสดีครับวันนี้มหาชนีนะครับก็จะมีตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับซึ่งเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบมีสายนะครับก็คือเสียบสายไฟดังนั้นนะครับพลังดูดนะครับก็จะมีความแรงถึง600 วัตต์เลย ในราคาที่ย่อมเยานะฮะ ตัวนี้ของ Anitech ข้อดีของเขาเลยนะครับถ้าใครซื้อของ Anitech ก็จะรู้ว่าประกัน2 ปีของเขาอ่ะก็คือ2 ปีจริงๆนะฮะนับจากวันที่ซื้อไปถ้ามีปัญหาอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเคลมกับบริษัทหรือว่าติดต่อมาทางเราได้ โดยที่นี่นะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เขาจะมีอยู่ด้วยกัน2รุ่นนะครับรุ่นตัวนี้ที่เราเอามา demo ก็จะเป็นรุ่นที่มีสายไฟ3 เมตร แต่รุ่นที่เรามาทำ group deal ราคาพิเศษก็คือขายเคลียร์สินค้าเกรด B ที่เอาไปขึ้นห้างมานะฮะมีขายตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะทั่วไปนะครับชั้นนำ จะเป็นรุ่นที่เป็น 6004 ก็คือมีสายไฟยาว 4 เมตร ตัว demo สายไฟยาว 3 เมตร ตัวที่นำมาเคลียร์นะครับสินค้าเกรด B ที่ไปขึ้นห้างแล้วก็เอากลับมากล่องอาจจะมีสภาพไม่สวยบ้างเล็กน้อย ก็จะเป็นตัวที่เป็นสายไฟ 4 เมตร นะฮะ ขนาดของเขานะครับขนาดเบามากอันนี้คือเราเสียบสายแล้วนะฮะ หลังจากที่เราเสียบสายแล้วนะครับเราก็แค่ต่อกับอุปกรณ์ ท่อแบบนี้ เสียบเข้าไปหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาดูด ได้เลย เดี๋ยวผมจะบิดก่อน ก็คือเราเพียงเปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นฝุ่นทั้งหมดนะฮะเป็นฝุ่นจากการก่อสร้างเดี๋ยวผมจะลองดูดนะครับในพื้นที่หนึ่ง จะเห็นไหมครับพื้นที่ก็ค่อนข้างเรียมเร้เลย เราก็แค่เพียง เช็ดพื้นในระดับต่อไป ทีนี้เราสามารถที่จะถอดนะฮะ มันจะเห็นไหมครับว่ามันแน่น นะครับ แน่นเลยทีเดียว เราสามารถถอดแล้วเปลี่ยนหัวจะมีหนึ่งหัวที่ให้มานะฮะ เป็นหัวแบบ นี้ เอาไว้ ดูดตามซอกต่างๆนะฮะ เราจะดูดด้านบน นี่ครับคุณผู้หญิงก็จะดูดสบายง่ายมากเลยเพราะว่ามัน มี น้ำหนักที่เบา นะฮะ เราสามารถถอดออกมา แบบนี้ แล้วก็ติด แบบนี้โดยตรงได้เลย อาจจะไปดูดในรถอะไรพวกนี้ดูดในพื้นที่ใกล้ๆ นี่นะครับ ในขั้นตอนของการถอดออกมาล้างนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้เลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดจะทำให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นสลักนะครับถ้าสมมติว่าไม่ดึงสลักออกมันก็จะไม่ออกมา ให้เราเลื่อนสลักขึ้น และก็เอาออกมาได้เลย เราไม่จำเป็นต้องไปล้าง หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้มือให้มันเปื้อนนะฮะ ด้านนี้นะครับสามารถที่จะเปิดออกมาได้ทันที แบบนี้ แล้วเราก็อาจจะเคาะฝุ่นเดี๋ยวดูฝุ่นนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับฝุ่น และเราสามารถที่จะทำความสะอาดนะครับเบื้องต้นนะครับตัว pre-filter จะเป็นพลาสติก นี่ครับเบื้องต้นด้านนอกจะมี pre-filter ซึ่งสามารถที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้เลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้เช่นกันเป็นพลาสติก ด้านในนะครับมีฟิลเตอร์แบบ HEPA นะครับเบื้องต้นจะเป็นฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยครับก็จะเก็บกักฝุ่นได้อย่างดี เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เช่นกัน ส่วนตัวที่เป็นไส้กรอง HEPA นะครับ ก็เคาะนะฮะ เคาะออกมา เห็นไหมครับ ตัวไส้กรอง HEPA ห้ามล้างนะฮะใช้การเคาะออกมา จนกว่ามันจะตันแล้วใช้งานไม่ได้นะครับก็ซื้อใหม่ เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับว่าตัวอะไหล่นะครับสำหรับตัวไส้กรองอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เท่านี้นะครับเราก็ไปล้างมือนานๆเราก็ค่อยเอาออกมาที แล้วเราก็ใส่ไปปกตินะฮะ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่กลับไปที่เดิมด้วยการตรงนี้จะมีสลักนะฮะ และ ด้านนี้ก็จะมีสลักเช่นกันตัวผู้ตัวเมีย ให้เราใส่สลักเข้าไปแค่นี้ แล้วมันจะแก๊กเลยพอดี นะครับง่ายๆนะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันล็อกไปแล้วนะครับจะไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย ก็จะป้องกันการร่วงหล่นของตัวฝุ่นนะครับมีระดับแม็กว่าฝุ่นเต็มเท่านี้นะฮะมันจะดูดไม่ขึ้นและให้ทำความสะอาด นี่นะครับเห็นไหมครับว่าตัว เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำราคาพิเศษเลย มีให้อยู่ที่200 ชิ้นนะครับสำหรับคนที่เห็นถึงความสำคัญ ของตัวเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยด้วย พื้นที่นะครับใช้สอยนะฮะ แค่นี้เอง เก็บเหมือนไม้กวาดแต่ว่าดูดฝุ่นได้การดูดฝุ่นมีข้อดีกว่าการกวาดแน่นอนนะฮะ สะอาดและช่วยในการประหยัดเวลาด้วยยังไงก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ สำหรับตัวที่เราทำกรุ๊ปดีลสายไฟยาวกว่านี้นะครับเป็น4 เมตรตัวนี้สายไฟเพิ่ง3 เมตรเอง ดังนั้นการใช้งานก็จะยืดหยุ่นเป็นอย่างดีนะฮะหลายคนอย่างที่ทราบกันว่าชอบใช้สายไฟยาวๆอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ